สวัสดีครับผมก็พบกับเก่ง 87 garage นะครับก็วันนี้เป็นมาดูรถรุ่นนี้รุ่นแรกของร้านนะครับก็จะเป็น Yaris Cross นะครับก็เครื่องเซรามิกเพิ่งมาเลยคันแรกเป็นสีขาวนะครับขาวสวยคล้ายๆ Cross นะครับแต่ว่าเล็กกว่านะครับในส่วนของคันนี้เป็นคันที่ 2 ลูกค้าเคลือบไปแล้วคันหนึ่งและนี่เป็นคันที่ 2 ลูกค้าก็มาให้เคลือบอีกนะครับก็ขอบคุณที่ไว้วางใจ 87 garage นะครับก็สำหรับคันนี้ก็มาแพ็กเกจ UK 2 ปี น้ำยาก็จะมีเคลือบเซรามิกเป็น UK นะครับแล้วก็เป็น Deluxe Deluxe ก็จะเป็นเคลือบพลาสติกสีดำล้อแม็กนะครับในส่วนของ grip เนี่ยจะเป็น top coat ด้วยนะครับก็ในส่วนของกระจกก็จะเป็นไฟบายให้ลูกค้านะครับก็จะเคลือบครบเลยอย่างคันนี้เป็นคันที่ 2 ก็มีอะไรพิเศษหน่อยก็จะมีเบ้ามือจับให้ แล้วก็ชายบันไดให้นะครับในส่วนของคันนี้ข้างในดูสวย ผมว่ามันสวยนะเส้นสายสวยดี นี่สวย piano black เยอะไปหน่อยเป็นรอยง่ายนะครับก็ สำหรับภายในตัวนี้เราก็มีครบแล้วนะครับก็ใครที่สนใจจะติดตั้งฟิล์มใสกันรอยภายในพวกนี้นะครับก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเราก็พร้อมติดตั้งให้ มีแบบค่อนข้างจะครบแล้วล่ะ มีทั้งคันแล้วมีถ้ามีซอฟต์แวร์ทั้งคันแล้ว นะครับก็ภายในมีหมดแล้วก็พวกเบ้ามือจับฝาถังน้ำมันพวกนี้มีนะครับจุดเสี่ยงต่างๆ แล้วก็มีครบ ก็สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือพ่นภายในสำหรับคันนี้เคลือบภายในเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็น CarPro Leather พ่นไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราพ่นเสร็จเรียบร้อยไปแล้วอันนี้พ่นแบบไม่ต้องเช็ดนะก็เรื่องของทำความสะอาดง่าย แล้วก็เบาะจะไม่ค่อยเปื้อนนะครับก็ไม่ให้อะไรมันซึมเข้าไปได้ง่ายอย่างเช่นหมึกปากกาธรรมดามันจะซึมเนาะเช็ดออกยากอันนี้อาจจะเช็ดออกง่าย ช่วยปกป้องเบาะอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเคลือบเซรามิกนะครับหรือว่ารถใหม่ๆรุ่นใหม่ๆออกมาก็ลองสอบถามเข้ามาก่อนอย่าง Yaris Cross เรามีแบบมีซอฟต์แวร์ครบแล้วติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับขอบคุณครับ